ที่คนนี้ฮะ น้องทอยเดอะทอยคือต้องบอกว่า
เดอะทอยทอยธันวายังไง
เป็นศิลปินที่เป็นหนุ่มไฟแรงมาก ๆล่าสุดจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของตัวเอง
แรงมาก
ชื่อคอนเสิร์ตว่า The Toys Loy on mars
เดอะทอยรอยออนมาลอยอยู่ในในมาเหรอ
อะฮะ
ในดวงดาวแห่งมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะคอนเซปต์จะอยู่แบบอวกาศอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกว่าความเด็ก
อ๋อ ฉันจะพาเธอลอยล่องร้องไงนะ
ล่องไปในอวกาศเนี่ยฮะ <laughs> ซึ่งทอยบอกว่าความฝันในวัยเด็กคือยังไงรู้ไหมฮะ
เออ
อยากขึ้นไปในดาวอังคารเพื่อไปจุดประทัด
ฮะ
เออไปจุดประทัดที่ดาวอังคาร
ฮะ
เขาก็เลยจัดคอนเสิร์ตในธีมเนี่ยฮะ แบบดาวดาวดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย
เออจัดดีว่ะเออ
อะฮะแถลงข่าวฮะ
ความฝันดีด้วย
ต้องคือแบบแถลงข่าวไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเปิดบัตรขายในตอนเช้า บัตรหมดภายในสองนาทีฮะ
บัตรห้าพันใบ
ใช่ หมดภายในสองนาทีคือเราว่าน้อยมากอะเราบอกทำไมไม่เปิดรอบสองคือทอยเขาดังมากอะ
หู เออ
คือเราเชื่อว่าเปิดรอบสองก็หมด เพราะเราก็อยากไปเพื่อนเราอะอยู่ลำปางบอกว่าเฮ้ยอยากได้บัตรเดอะทอยอะจะฝากซื้อเพราะว่าจะแบบจะมาจะมาดูอะไรเงี้ยแต่เราอะก็คิดว่า
เออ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  เออ กี่เพลงดังหมดเลยนะ
<laughs> น่าจะทันแต่เราก็ไม่ได้ซื้อให้ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะหมดภายในสองนาที
ไม่แล้วเขาว่าไงเขาบอกจะเพิ่มรอบไหม
ไม่เริ่มยังไงก็ไม่เริ่มเพิ่มอ่าเขาบอกว่าอยากให้แบบรอบนี้แหละ
ไม่เพิ่มเหรอ โอ้
มีความพิเศษจริง ๆ ก็จบที่หนึ่งรอบเท่านั้นที่ไบเทคบางนาฮะ
โห สุดยอดอ่ะ ภายในสองนาทีอ่ะ บัตรห้าพันใบอ่ะ
อืม
โอ้โห
ถือว่าเขาดังดังมาก
นี่ นี่นี่นี่คือเอาจริงเทียบกับศิลปินเกาหลีเลยนะเนี่ย
เอาจริงๆ จริงเหรอ
สองนาที
น้องดังมาก คือความคิดเราคือเขาดังมาก เขาเปิดอีกกี่รอบก็ได้
เรารู้ว่าเขาดังไงแต่แบบโอ้โห เฮ้ย เจ๋งมากอ่ะ
อ่าฮะ ซึ่ง
เออเออ
บัตรคอนเสิร์ตเนี่ยนางก็ดีใจของนางไป เพราะว่าแขกรับเชิญอะไรก็เตรียมไว้แล้ว ก็แบบดีไม่แน่นไม่แน่นไม่แน่น
แน่น บอกเลยไม่แน่น
มีพี่กอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็อีกคนก็เป็นผู้หญิงบอกว่าตัวพีแต่ก็ไม่รู้เป็นใคร
ตัวพี
เขาบอกเพิ่งโทรยก
ใครอ่ะ
ยกหูโทรหาไป ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออก็รอติดตามกันเดอะทอยลอยออนมาวันไหน
อะฮะ วันที่ อะกันยายี่แปดกันยาปะถ้าจำไม่ผิดนะ
กันยาใช่ไหมช่วงกันยาปลายกันยา
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
อ่าแล้วอีกเรื่อง
ซึ่งนักข่าวก็อยากถามถึงเรื่องนี้แหละฮะ
อ่า
คือว่า
แกใช่ไหมที่อยากถามเนี่ย
อยากถามชอบมากเรื่องป้าเป้าเนี่ยเรื่องเรื่อง
พุ่งเป้าจังเลยนะ พุ่งไปที่เป้าเนี่ยเออ
เรื่องต่ำตัวสะดือเนี่ยเราชอบ
เลว
อะฮะก็คือวันนั้นมีคลิปเผยแพร่กันฮะซึ่งทอยเขาไปเล่นคอนเสิร์ต
อ่า
แล้วอยู่ๆก็แบบแฟนๆหน้าเวทีก็คงตะโกนบอกชี้บอกไงว่าแบบลืมรูดซิปไงคือมันเป็นหลายคนอาจจะแบบฉันลืมรูดซิปเป็นเรื่องปกติ แต่อันนี้คือเขาเป็นศิลปินไงเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีสายตาจับจ้องเป็นพันอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
ลืมรูดซิปฮะแล้วทอยก็
แล้วก็มีแฟนคลับตาดีไปเห็นไง
อ่าฮะ
แล้วก็แซวกลางกลางอากาศตรงนั้นเลย
มันเป็นกางเกงยีนไงคนก็เห็นเยอะแหละ เพราะว่ากีตาร์ก็อยู่พาดอยู่ตรงนั้นไง
เออ
อ่าฮะ แล้วทอยก็บอกว่าโอ้เขินมากคือมันเป็นวันนั้นที่แบบรู้สึกแบบไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยเป็นความผิดพลาดของตัวเอง ตอนแรกก็งงว่าแฟนๆชี้อะไรกันชี้อะไรกันชี้มาที่เป้าอะไรอย่างงี้
เออ
ก็เลยอ๋อรู้ว่าลืมรูดซิปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูไปดูคลิปไปไปดูคลิปนั้นก่อน
แต่ความรู้สึกเป็นยังไง ไปดูคลิปก่อนดีกว่า เออจริงมองไม่เห็น
ไม่แต่น้องเขินนะเขินที่แบบทำตัวไม่หัวเอาแล้วยังไงวะ ยกมือใส่หัวเลย
กีตงกีตาร์ไม่เล่นแล้ว
อ่าฮะก็คือเขินแหละ
หันหน้าหันหลังเลย ไม่ไอ้น่ารักน่ารักเขาก็ทำอะไรเขาก็น่ารักสไตล์เขาว่า
อ่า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 น้องบอกว่าหลังจากเนี้ยจะเช็คทุกอย่างให้ดีจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกแล้ว
เออ เออ
เสียใจอ่ะ จะไม่เกิดแล้วเหรอ
เอาพี่นี่
ก็ไม่เห็นดิ
แม้สักวันต้องพลาดอีก
อ่าอ่าเราเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทอยเดี๋ยว
ไม่ตั้งใจไม่ไม่อันนี้ลืมจริงๆครับ เป็นความผิดพลาดเหมือนกันทางเทคนิค แย่ครับแย่
แย่
รู้สึกแย่เลยพี่
เรารู้ตัวตอนไหน ตัวเมื่อมีคนทักแล้ว
อ๋อใช่ครับเป็นคนชี้ชี้มาที่สิ่งนั้นนะครับ สิ่งนั้น
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็รูดตลอดนะคะรูด
เออ
รู้ไม่ไม่พลาดแล้วครับ
ไม่ลืมแล้ว
ไม่ครับ
นึกนึกว่าจะรูดลืมไว้ตลอด
ไม่ครับอันนั้นเป็นผิดพลาดทางเทคนิคอะเออเราไม่พลาดแล้วครับผมเขินมากเพราะตอนนี้คนมองเราเยอะมากเลยก็เลย
เออเออ
ต้องทำไงดีใช่
เออคนมองเราเยอะมากเลย
ค่ะ ต่อไปก็ระมัดระวังหน่อยเนาะ
ระมัดระวังครับ
กางเกงก็ไม่ใส่รัดเนาะ
ไม่ไม่ครับไม่รัดครับปกติครับ
เดี๋ยว เมื่อกี้ได้ยินเสียงไม่ไม่ใส่รัดนะคืออะไร
ไม่หลังจากนี้กางเกงก็ไม่ใส่รัดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเขาก็ไม่ใส่รัดนะ
ใช่ใช่แต่ก็
รัดเหรอ
น่ารักนี่เห็นไหมคุณสันติชัยบอกว่ากำไรของคนดู ใช่เป็นกำไรของพวกเราค่ะ
เดอะทอยน่ารัก เออจริงน้องน่ารัก.
อ่าฮะ